สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันอังคารที่ 11 เมษายน 2566 นะครับ ก็เป็นข้าวแห้งนะครับ ความชื้นไม่เกิน 15% นะครับ ช่วงหลังๆนะครับ ไม่ได้อัปเดตนานนะครับ ไม่มีเสียงนานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ราคาข้าวนาปรังนะครับ นาปรังเริ่มออกเยอะนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็ข้าวเหนียวนะครับ ภาคอีสานก็ออกเยอะนะครับ ครับ ราคาเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ มาเริ่มดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปรังนะครับ ปี 2566 จังหวัดนครสวรรค์ 10,000 บาทถึง 10,200 บาท จังหวัดพิจิตร 9,700 บาทถึง 10,000 บาท อันนี้ราคาสูงสุดนะครับ ปรับเพิ่มขึ้น 100 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,500 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 10,000 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,800 บาทถึง 9,900 บาท จังหวัดสุโขทัย 9,000 บาทถึง 9,800 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 10,100 บาทถึง 10,200 บาท อันนี้ราคาต่ำสุดนะครับ แล้วก็ราคาสูงสุดนะครับ ปรับลดลง 100 บาทนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,800 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดชัยนาท 9,900 บาทถึง 10,600 บาท จังหวัดอุทัยธานี 9,800 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 10,200 บาทถึง 10,400 บาท จังหวัดลพบุรี 9,800 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดนครนายก 10,400 บาท จังหวัดปทุมธานี 9,800 บาทถึง 10,100 บาท จังหวัดนครปฐม 10,100 บาทถึง 10,200 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดราชบุรี 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 10,000 บาทถึง 10,200 บาท มาต่อที่ข้าวหอมมะลินะครับ นาปี ปี 2565/66 นะครับ จังหวัดสุรินทร์ 13,800 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,400 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดเชียงราย 13,000 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 13,800 บาทถึง 14,400 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 12,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดยโสธร 13,500 บาทถึง 14,580 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 13,800 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดนครพนม 14,000 บาทถึง 14,100 บาท จังหวัดขอนแก่น 13,500 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดสกลนคร 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 13,800 บาทถึง 14,400 บาท จังหวัดหนองคาย 13,700 บาทถึง 14,000 บาท และจังหวัดมุกดาหาร 14,000 บาทถึง 14,500 บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวหอมมะลินะครับ ที่ภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะครับ ตอนบนนะครับ จังหวัดพิษณุโลก 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดลำปาง 12,500 บาทถึง 12,800 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 12,900 บาทถึง 13,500 บาท และจังหวัดแพร่ 12,500 บาท ราคายังคงที่นะครับ ราคาไม่ค่อยขยับนะครับ มาดูข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ นาปรังปี 2566 นะครับ จังหวัดลพบุรี 10,600 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 10,900 บาทถึง 11,000 บาท อันนี้ราคาปรับลดลงนะครับ 100 บาทนะครับ ทั้งราคาสูงทั้งราคาต่ำนะครับ จังหวัดชัยนาท 11,000 บาท จังหวัดอ่างทอง 10,300 บาทถึง 10,400 บาท อันนี้ราคานะครับ ปรับเพิ่มขึ้น 300 บาทนะครับ ทั้งราคาสูงทั้งราคาต่ำนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี 11,200 บาทถึง 11,400 บาท จังหวัดราชบุรี 10,900 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 10,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 11,200 บาท และจังหวัดนครนายก 11,500 บาท มาดูที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปีนะครับ ปี 2565/66 จังหวัดขอนแก่น 12,200 บาทถึง 12,600 บาท จังหวัดอุดรธานี 12,000 บาทถึง 12,800 บาท จังหวัดสกลนคร 11,500 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดนครพนม 10,800 บาทถึง 11,600 บาท อันนี้ราคาสูงสุดนะครับ ปรับเพิ่มขึ้น 100 บาทนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ 12,200 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 11,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,000 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 12,600 บาท จังหวัดหนองคาย 12,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 11,000 บาทถึง 12,000 บาท อันที่ข้าวเปลือกเหนียวนะครับ เมล็ดยาวนะครับ อันนี้เป็นข้าวนาปรังนะครับ ปี 2566 นะครับ วันนี้ก็มีรายงานจังหวัดเดียวนะครับ คือจังหวัดหนองคายนะครับ 11,000 บาทถึง 11,200 บาท มาดูที่ข้าวเหนียวเมล็ดคะนะครับ นาปีนะครับ ปี 2565/66 จังหวัดอุดรธานี 10,700 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดนครพนม 10,000 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดหนองคาย 10,200 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดลำปาง 11,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 9,000 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดเชียงราย 12,000 บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเหนียวเมล็ดคะนะครับ อันนี้เป็นข้าวนาปังนะครับ ปี 2566 นะครับ จังหวัดหนองบัวลำภู 11,500 บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้นจากวันที่ 10 นะครับ 1,800 บาทนะครับ จังหวัดแพร่ 10,700 บาท จังหวัดชัยนาท 12,500 บาทถึง 12,700 บาท และจังหวัดสิงห์บุรี อันนี้มาใหม่นะครับ 12,500 บาทถึง 12,700 บาท นี่ก็ราคาข้าวนะครับ นาปังนะครับ เริ่มออกมาเยอะนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาก็ถือว่าดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวราคาข้าวเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันต่อไปนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ